สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆ ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบ่อกบที่เฮ็ดไว้พี่น้อง นี่ครับ กะเฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง เนี่ย ผมกะจำลองเป็นอันไฮ่นาน้อยแหละครับ เป็นแบบ ผมก็เอาข้าวมาปลูก นี่ครับ เอาข้าวมาปลูก คล้ายๆ ว่าจัดสวนหย่อมให้เพิ่นเนาะครับ คล้ายๆ ว่าจัดสวนหย่อมให้กบ ให้กบอยู่ ให้กบอาศัยนะครับ เฟียงผมก็มาคลุมไว้พี่น้อง คลุมไว้ให้เพิ่นซน ให้เพิ่นลี้ ผมสิลองเลี้ยงแบบว่าบ่ให้หัวอาหารพี่น้อง ผมสิลองเลี้ยงกบแบบบ่ให้หัวอาหารเนี่ย สิจำลองแบบ เป็นคือจั่งบวกควายสมัยตะกี้นะพี่น้อง สมัยตะกี้ก็อยู่นำบวกควายล่ะ กบเขียด ยามเฮาไปใส่เบ็ดใส่ตุ่ม เนี่ย ผมก็ลองเบิ่งครับ แต่ว่าก็เติมน้ำ ผมก็เอาผ้ายางมานำ อันนี้บ่อนี่เป็นผ้ายางพี่น้อง เป็นผ้ายาง ตรงนั้นก็เป็นกะละมังครับ เป็นกะละมัง เป็นกะละมังแน่ เป็นผ้ายางแน่ละครับ ปู น้ำก็เอาเจาะพี่น้อง ผมบ่ให้น้ำหลายเด้ บริเวณรอบๆ นี่ก็กระเบื้อง เลียนแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ ยามอยากให้ฝนตกผมก็สิใส่สปริงเกอร์นี่ ต่อสายยางมานี่ ใส่สปริงเกอร์นี่ครับผม ให้คือจั่งฝนตก ยามมื้อคืนผมมาไต่เบิ่งกะ เพิ่นก็ออกมาเด้พี่น้อง ออกมาง่อยเล่นนำหมู่นี่ล่ะ เนี่ย ถ้าน้ำมันแห้ง ถ้าน้ำมันแห้งก็เติมล่ะครับ มีความสุขเด้พี่น้อง ตื่นเช้ามา ได้มาเห็นจั่งซี้ บ่มีความวุ่นวาย นี่ครับ ผมมันเปิดเบิ่งเฟียงครับพี่น้อง เนี่ย เห็นกบครับนี่ เพิ่นซ่อนอยู่ใต้เฟียง อันนี้เป็นกบนาเลยพี่น้องนี่ เป็นกบนาคักๆ เลยครับนี่ บ่แม่นกบเลี้ยง ผมไปซื้อนำแม่ค้ามา เขาเจ้าไปไต่ไปหยังมา ผมก็เอามา นี่ครับ เพิ่นก็ลี้อยู่นี้ นี่ กะว่าสิให้เพิ่นอยู่ในนี่ขยายพันธุ์ สิลองบ่ให้อาหารเลยครับ บ่ให้อาหาร ว่าบ่ให้ก็ให้อยู่พี่น้อง ว่าบ่ให้ก็ให้ ผมก็ไปหาอีปูล่ะพี่น้อง อีปูนำไฮ่นา อีปูตัวน้อยๆ กบก็สิกินปูกินปลาซิวตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ ผมสังเกตเบิ่งจากสมัยตะกี้นะ เนี่ยครับ สิให้เพิ่นมาเลี้ยงแบบคล้ายๆ ว่า เฮาบ่ต้องซื้อหัวอาหารเลยครับ กบธรรมชาติกับกบธรรมชาติ อ้าว พี่น้องมาเบิ่งดูนี่ นี่ตัวหนึ่ง ผลสืบเนื่องจากว่าเฮาไปซื้อกบนาครับ ไปซื้อกบนาที่เขาเจ้าใส่เบ็ด บาดนี้เพิ่นบาดเจ็บพี่น้องนี่ โอ้ย ขออภัยเลยพี่น้องเอ้ย ตันดังครับ ตื่นยามมื้อเช้ามาแล้วผมเป็นตันดังโลด ผลจากการนั้นไปซื้อกบนานำมันชาวบ้าน นำพี่น้องเฮานะครับ นำตลาดนัด เพิ่นบาดเจ็บครับนี่ ถืกเบ็ด ผมบ่ได้อยู่บริษัท 2 มื้อครับ เข้ามาเบิ่ง แห้งตายเลยครับนี่ แต่ว่าผมก็ฮู้อยู่ดอกว่าตัวนี้น่ะเพิ่นบาดเจ็บ ก็ถือว่าเพิ่นสิเซาสิหยังนะครับ สิรักษาแผลเจ้าของ เพิ่นถืกเบ็ดเกี่ยวตัวเลาะลังเลาะหม่องตาเพิ่นนะครับ ก็ตายเลยนี่ ก็บ่เป็นหยังครับ ใครอ่อนแอก็แพ้พ่ายเนาะ เป็นสัจธรรมเนาะพี่น้อง เป็นสัจธรรม ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวไปหาใหม่ครับ ช่วงนี้กบน้อยกำลังหลายเลยพี่น้อง กบนา ผมก็สิไปหาซื้อสั่งแม่ค้าเพิ่นไว้ครับ ถ้าเพิ่นไปไต่ไปหยัง เก็บไว้ให้ผมเด้อ ผมสิเอามาปล่อย ผมสิมาเพาะพันธุ์นี่ครับ เนี่ย แถวนี้ก็จำลองครับ จำลองให้มันเป็นธรรมชาติ คือจั่งไฮ่นา ท่งไฮ่ท่งนานี่ครับ แต่ว่าก็มีโซลาร์เซลล์นำ เอาโซลาร์เซลล์ติด เพราะว่าล่อแมลงครับ ล่อแมงไม้นี่ครับ เห็นเพิ่นว่ากบนี่เต้นสูงเลยพี่น้อง แต่กบนานี่เต้นสูงอีหลีนี่ ส่ำนี่ เดี๋ยวผมสิขุดดินลงครับ ช่วงนี้มันดินมันอยากสูงโพดครับนี่ มันเต้นขึ้น แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกครับ ถ้าคุณพยายามที่สิดิ้นรนที่สิหนีออกไปสู่โลกภายนอกได้ก็ให้เพิ่นไปเนาะครับเนาะ บ่ได้ซีเรียส แต่ว่าเจ้าก็ต้องใช้ความพยายาม ถ้าเจ้าใช้ความพยายามแบบที่สิดิ้นรนออกไปก็ปล่อยเพิ่นไปนะครับ นี่พี่น้อง เพิ่นก็ซน เพิ่นก็ลี้ เพิ่นก็ลี้นำจั่งซี้เด้พี่น้องนี่ นี่ นี่เบิ่งนะครับนี่ ผมสิให้เบิ่ง นี่ครับ เนี่ย นี่พี่น้อง นี่เพิ่นลี้อยู่นำนี่ ลี้อยู่นำเฟียงนี่ครับ เอาไว้แต่เบิ่งพี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ เอ้า โดดลงแล้วบาดนี้ โดดลงบวกนี่ครับ บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องเฮ็ดเลยครับ เฮ็ดเพียงตัวหม่องเฮานี่แหละ โอ้ย ขี้ตมพี่น้องเอ้ย กล้องอาจสิสั่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ยามเฮ็ดคลิปผมก็บอกหลาย บอกพี่น้องกันหลายเทื่อแล้วพี่น้องว่า ผมก็เฮ็ดคลิปผมบ่มีการตัดต่อ ผมบ่ได้ตัดต่อเด้พี่น้อง ผมก็เอาสดๆ ผมเลย ยามผมถ่ายคลิปถ่ายหยัง เน้นชีวิตจริงคักๆ ครับ บ่ได้ปรุงแต่ง บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์อิหยัง ก็บ่แม่นสิบ่ใส่ บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เฮ็ดบ่เป็น <laughs> นี่ครับ ผมก็เอาเฟียงมาถมนำหมู่นี่แหละครับ ให้เพิ่นอยู่เพิ่นซนยามเว็น เลียนแบบให้ทำเป็นธรรมชาติหลายที่สุดนะครับ ยามมื้อคืนนี่เพิ่นออกมาหลายเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งตรงนี้ เปิดเบิ่งดูครับว่าเพิ่นสิอยู่บ่ บ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งตรงนี้ นี่ครับ เพิ่นอยู่ในกะละมัง เพิ่นลี้อยู่ในกะละมังนี่ เห็นบ่พี่น้อง เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งอยู่ในกระเบื้องอีกครับ ในกระเบื้องว่าเพิ่นอยู่บ่ อ้าว อยู่พี่น้อง นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ อยู่มุมๆ มืดๆ นี่แหละ เป็นกบนาเลยพี่น้อง กบนาแท้ๆ เลย สองตัวเลยพี่น้อง เอากระเบื้องไว้เพิ่นลี้ นั่น เต้นไปแล้วครับพุ่น กะละมังนี่ผมก็สิว่า ในบ่อน้อยผมก็สิเอาแหนแดงมาลงนี่ครับ ให้มันคือธรรมชาติที่สุด เอาข้าวมาปลูกครับ บ่ได้คาดหวังว่ามันต้องได้ขายตั้งหยังนะพี่น้อง เพียงแต่ว่าอยากให้มีซื่อๆ อยากให้มี อยากให้มีมันทุกอย่างนะครับ ในไฮ่ในนาเฮา พี่น้องก็เบิ่งแล้วก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหยังกันเด้อครับเด้อ ผมก็อยู่กับตรงนี้แหละ นี่พี่น้อง พี่น้อง เพิ่นขึ้นมาแล้วครับนี่ เห็นแต่หัว นี่ครับ เห็นแต่หัว มันก็อยู่ในกะละมัง เอ้า มันก็อยู่ได้เด้อล่ะพี่น้อง บ่จำเป็นว่าต้องเฮ็ดดีเลิศอิหยังมากมายครับ เฮาก็ปล่อยเพิ่นอยู่นี้ ส่วนอันนี้ครับ ผมก็เอาหาเก็บผัก เขาเอิ้นผักอิหยังล่ะพี่น้อง ผักอีหินเนาะ มาจำลองแบบบ่อนะครับ เนี่ย บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องใส่น้ำหลายพี่น้อง ใส่ส่ำนี่ล่ะครับ เนี่ย ก็เอาอันกอข้าวมาปลูก ข้าวเฮาก็ไปหาหลกเอานำคันแทนานะครับ ลกคันไถนาก็มาปลูก ตรงนี้ผมก็เอาอันอีปูครับ เอาอีปูน้อยมาปล่อย เอาฮวกนะครับ ฮวกอิหยังก็เขาเอิ้นฮวกอิหยัง ฮวกขี้กันคากหรือฮวกอิหยัง ฮวกเขียดตะปาดล่ะครับ ที่เพิ่นมาไข่มาหยังใส่นี่ ผมเห็นอยู่ เพิ่นก็ลอยขึ้นมาก็เอาไว้ให้กบกินครับพี่น้อง กบเพิ่นก็สิกิน ปู้น เต้นไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตัวหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่เนาะ พาเบิ่งดู ปู้น เพิ่นเต้น เพิ่นเต้นไปทางปู้นนะครับ จำลองสวนหย่อมให้เพิ่นครับ นี่ผมก็เอาสแลนมากางแล้วครับ กางก็เฮ็ดง่ายๆ เฮานี่ล่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดสวยหรูอิหยังหรอกครับ สแลนกันแดดจักหน่อย มักเด้อพี่น้อง ผมก็มานั่งเบิ่งนี่แหละ เอาเก้าอี้มานั่งเบิ่งนั่งหยัง บางเทื่อก็ได้ครับ มันก็คลายเครียดไปนำ ก็มื้อวานก็ไปรับจ็อบมาพี่น้อง สองมื้อ ก็พอสิได้ซื้อพันธุ์กบนามาปล่อยแหน่จักหน่อย <laughs> โอ้ ต่างกันเด้พี่น้อง การที่เฮาไปรับจ็อบไปเฮ็ดงานอยู่นำร้านอาหาร กับมาอยู่จั่งซี้นี่ ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ อันนั้นมันมีแต่ความเครียด ความเร่งรีบนะครับ เวลาเฮ็ดงาน อันนี้เฮาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไปเรื่อยๆ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็บ่ต้องเฮ็ดนะครับ เนี่ย ตื่นยามมื้อเช้ามา ให้อาหารไก่ ให้อาหารไก่ มาย่างมาเบิ่งกบนี่ครับ หาผักบุ้งมาให้ปลานี่ครับ ผมก็ลองวัดเบิ่งนะครับ ว่าลองชั่งน้ำหนักเบิ่งว่าระหว่างเฮาไปเฮ็ดงานไปรับจ็อบ ก็ดีอยู่ครับ ไปรับจ็อบก็ได้เงิน ก็มีรายได้เข้ามาในบ้านเฮา เพื่อหาเฮาอยากซื้อนั่นซื้อนี่ ก็เป็นรายได้ครับผม เฮาก็บ่ต้องไปควักเงินเก่าซื้อนะพี่น้อง หามาถมไว้ ขนาดน้ำสงคราม น้ำแม่น้ำโขงก็ยังบกเนาะพี่น้องเนาะ มันสิมีเงินหลายปานใด แต่บ่หาตื่ม มันก็สิเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็ โอ้ย วุ่นวายครับพี่น้อง วันแม่ ลูกค้าก็หลายนี่พี่น้อง พี่น้องสิเห็นคือผมบ่ว่า มันสิมีลูกฮวกนะครับ ลูกฮวกบ่อนขึ้นมา นะครับ บ่อนยุบๆ ยุบๆ นี่ เป็นลูกฮวกเด้พี่น้อง ผมคาดว่าน่าจะเป็นฮวกเขียดตะปาดครับ ก็ให้กบนะครับ มากิน หาเพิ่นบ่ทันใหญ่ก็ให้กบซุมอยู่นี่กินก่อน ให้เพิ่นกินในนี่เกื้อหนุนกันเนาะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ หลังจากไปอยู่บริษัทมา 2 มื้อก็เข้ามาเบิ่งครับ เข้ามาตรวจสอบเบิ่งครับผม สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายก็ก่อนจากกันสิบอกพี่น้องว่า ตอนนี้มีพี่มีน้องเข้ามาติดตามมาให้กำลังใจ โอ้ หลายเลยพี่น้อง ดีใจคักเนี่ย 300 กว่าคน 318 คนนี่ โอ้ย เกินคาดเด้อพี่น้อง สำหรับผมนี่ ดีใจ ดีใจสิมีพี่มีน้อง ถ้าพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อ ว่าอยู่จังหวัดใดบอกผมนำแหน่ครับ ผมสิได้ดีใจว่า เออ จังหวัดนี้ก็มีเด้อ เพิ่นมักคือเฮา เพิ่นเข้ามาเบิ่งคือเฮาครับ กดแล้วก็พิมพ์บอกผมนำแหน่ครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีครับ ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ นะครับ จากกันด้วยเบิ่งภาพผักอีหินนะครับ อยู่ในบ่อกบ จำลองบ่อกบน้อยๆ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ